ครับ มื้อนี้ก็นะครับ มาหามากามไอ้หอยเชอรี่นะครับ พี่น้องนะครับ มาสองคนครับ กับอีพ่อนะครับ ก็ขณะนี้เวลาประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ นะฮะ ครับ ได้ข่าวว่าหอยเชอรี่หลายนะครับ คิดอยากนะครับ นะฮะ บ่ได้มาโดนเติบนะครับ ห้วยตัวนี้นะครับ เพราะว่าหลายปีนะครับ เพราะว่าหอยเชอรี่มันหลายนะครับ นะฮะ แต่ว่าบ่ได้เอาไอ้แนวตักนะครับ บ่ฮู้ว่าสิเอาได้บ่นะครับ ครับ ปกติมันหลายนะ นะครับ เพราะว่าเคยมาตกเบ็ดนะครับ หอยเชอรี่หลายอยู่ แต่ว่าน้ำเนี่ยมันเป็นแบบว่ามันชันนะครับ บ่สามารถลงเอาได้นะครับ
หน่อย
ครับ ก็น้ำมันลึกนะครับพี่น้องนะครับ มันเอายากนะครับ เอาไว้ต้มนะครับ จ้ำแจ่วนะครับ แซ่บๆ นะครับพี่น้อง นี่ฮะ หอยเชอรี่นะครับ ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งทางหน้านะว่าสิได้บ่นะฮะ ครับ เห็นบ่ เห็นบ่ครับ มันเห็นอยู่ครับ แต่ว่ามันอยู่ในน้ำ มันเอาบ่ได้นะครับ นะฮะ เพราะว่าบ่มีแนวตักเอานะครับ นะฮะ นะครับ
มันเฉาะเลยป่ะ
เดี๋ยว นี่ครับ เห็นแล้วครับพี่น้อง อยู่ไฮ่นา
มันเฉาะมันเหรอ
อยู่ทุ่งนานะครับ ตัวนี้เนี่ย
มันเฉาะ
นี่ฮะ หน่วยที่สองครับ ปกติผมบ่เคยถ่ายคลิปยามกลางคืนนะครับ เพราะว่า ครับ กะคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวมันสิค่ำนะครับนะ เพราะว่าเอาส่ำนี้นะครับเนาะ เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า คลิปนี้ก็นะครับ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ เจอกันใหม่ สวัสดีครับ